สวัสดีจ้าเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมทางด้านนี้นะจ้าก็สิมี ใบเสมาอยู่ฝั่งนี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเบิ่งป๊าด มาตอนนั้นเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่เดะจ้าเพิ่นยังเฮ็ด การบูรณะอยู่ อืม ตอนสาวไทบ้านมาครั้งนั้นเจอ ลิงเด้อจ้าเพื่อนๆเจอลิงนะคะ อยู่ต้นไม้ใหญ่มาก อ้าไก่ป่า เนี่ยจ้ะ อืม ต้นไม้ก็ต้นใหญ่ใหญ่เนาะจ้ะ อันนี้เป็นต้น สำสาต้นฉำฉาหรือต้น จามจุรีนะคะ ตรงนี้จะเป็นใบ ใบเสมานะคะ แต่ว่า ไม่มีเสาเนาะ เสาจะอยู่ด้านโน้นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้บ่มีเสาแปลว่า หรือว่าเสาจะอยู่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ ปกติจะเป็นเอ่อมีแปดทิศนะคะเขาจะจะมีใบเสมาอยู่แปดทิศ กับกับเสาหินนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต่อเราต่อ อี พี สองนะคะ อยู่ทางนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆช่องฟ้าหรือช่องแดงนะคะ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ เออสถาปัตยกรรมนี้คือ จะคล้ายๆเอ่อองค์พระธาตุพนมนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่เคยเห็น เอ่อผ่านทางโซเชียลนะคะ หรือเคยได้ไปไหว้พระธาตุพนมเอง ก็จะรู้นะคะว่าจะมีส่วนคล้ายกันเพียงแต่เอ่อ การแบบ เขาเรียกอะไรลวดลายจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ที่นี่จะมีแค่เอ่อการแกะสลักนะคะ ตรงฐานด้านชั้นสองนะคะ ที่จะเป็นแกะสลัก รอบสี่เหลี่ยมนะคะเพื่อนๆสิเป็นการแกะสลักแบบ เอ่อเชิงนรกสวรรค์นะคะ เท่าที่สาวไทบ้านอ่านประวัติมานะคะสาธุ เสาหินก็สิอยู่รอบๆ ข้างในนี่สิเห็นอยู่แค่อันเดียวเด้อจ้าเพื่อนๆเห็นบ่จ้า เสาหินจะมีอยู่ที่เดียวนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมใกล้ๆจ้าเสาหิน เออถูก ลูกหลานมีโชคมีชัยเด้อ สาธุขอให้เฮงๆปังๆขอให้ผ่านทั้ง บ้านแดงบ้านดำบ้านฟ้านะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตจะนำ มาบริจาคนะคะ เสาหินอีหลีจ้ะเพื่อนๆป๊าด อยู่ยงคงกระพันเนาะจ้ะ อยู่ตั้งแต่สมัย ทาราวดีนะคะเพื่อนๆ ทาราวดีที่สิบเอ็ดถึงสิบสามแต่ว่าเอ่อต้องเข้าใจเด้อจ้าว่า บ่มีผู้ใดที่ สิมาให้ข้อมูลเรา ได้อย่างชัดเจนเพราะว่า ตั้งแต่ พ่อแต่แม่แต่ผู้ เฒ่าที่แบบเออเว้าต่อต่อกันมาก็คือ เว้ามาแบบนี้เด้อจ้า ไปกลับ <laughs> ทำคลิปก่อน อ่าจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นเสาหินเด้อจ้าเพื่อนๆ กับเอ่อเอ้อบ่แม่นอันนี้สิเป็น ใบเสมาเด้อจ้าเพื่อนๆ เสมาจะมีรอยสลักนะคะอ๋อสงสัยสิเป็นอันนี้เพื่อนๆเห็นบ่ที่ไปอ่านประวัติมาจ้าเพื่อนๆ จะเป็นเอ่อ การแกะสลักนะคะเห็นไหมคะ ภาพก็จะเลื่อนๆนิดนึงแต่ว่าก็จะยังมองเห็นอยู่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือจะมองเห็นอยู่นะคะแล้วก็จะมี การแกะสลักนะคะ อืม มาดูฝั่งนี้กันค่ะ อ๋อ ทางนี้ก็ยังก็มีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ทางนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ คือแกะสลักสองฝั่งเนาะแต่ด้านนี้อ้าวบ่แน่ใจว่า เพิ่นเป็นรูปกลมๆแล้วก็ เกิดการสึกหรอหรือเปล่าเราบ่รู้เด้อจ้าเพื่อนๆ อันนี้อะ อันนี้ก็มีรอยรอยแกะสลักหรือว่ารอยหินนะคะเพื่อนๆไม่แน่ใจเนาะ อืม อันนี้จะแบนเพราะว่าอาจจะเกิดจากแบบ อาจจะเป็นการเกิดจากการสึกหรอนะคะ เพราะว่ามัน เพิ่นก็เกิดมาโดนมาหลายแล้วเนาะจ้ะเนาะ นะคะ ทางนี้ สิหลงเหลือหลายกว่าจ้า ที่เห็นเด่นๆใหญ่ๆก็คือเสาหินแล้วก็ ใบเสมาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มายามใดก็เห็นอยู่ เจิ้นเทินคือเก่าจ้าเพื่อนๆ นี่ล่ะจ้ากระรอกดอนจ้าเพื่อนๆ เอ่อ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งเรื่องผาแดงนางไอ่ก็สิรู้เด้อจ้าว่ากระรอกดอนนี่ คือหมายถึงว่า เอ่อ เพิ่น เพิ่นแปลงเป็นพญานาคเพิ่นแปลงเป็นกระรอกดอนประมาณนี้ล่ะจ้า แล้วก็ มีชาวบ้านกิน กินเพิ่น กินจั่งใดก็กินบ่เบิดจ้าเพื่อนๆ ก็เลยมีการสาปแช่งว่าขอให้ ขอให้ เมืองเนี่ย ขอให้หนองหานล่มเด้อจ้า ถ้าผู้ใด กินก็คือ ให้ล้มหายตายจากไปกับหนองหานจ้า ทีนี้ผู้ที่เหลืออยู่นี่ ก็คือ ดอนแม่หม้ายเด้อจ้า ที่ว่าอยู่ดอนแก้วนี่เนาะ เพิ่นว่าคนที่บ่ได้กินแหมจ้า ส่วนมากสิเป็นผู้หญิง ส่วนมากเป็นผู้ชายเป็นคนกินกระรอกดอน ทีนี้เขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าดอนแม่หม้าย คือพระธาตุดอนแก้วนี่ล่ะจ้า บ้านดอนแก้วนี่ล่ะ แล้วก็เฮ็ดพระธาตุขึ้นมาล่ะจ้า อันนี้แม่ใหญ่เพิ่นเว้าสู่ฟังคือกันเนาะจ้าเนาะ สมัยแต่เก่าเพิ่นก็ว่าหนองหานนี่คือ ลำปาวหม้องนี้ล่ะจ้า ว่า สมัยก่อนนี่เพิ่น เพิ่น เอ่อ พญานาคเพิ่นสูน เพิ่นก็เลยฟาดไปทางนั้นฟาดไปทางนี้ แล้วก็เกิดเป็น หนองเป็น เป็นลำห้วยลำหยังไปจั่งซี้แหมจ้า เป็นแม่น้ำปาว เป็นแม่น้ำโขง เป็น จั่งซี้ล่ะจ้า ตำนานเพิ่นเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ล่ะจ้าเพื่อนๆ ถ้าผู้ใดอยากจะ เบิ่งประวัติเพิ่นโดยคร่าวๆก็คือ หรืออาจจะมีการดัดแปลงนิดหน่อยนะคะ ก็ ติดตามชมช่องวันเด้อจ้า สาวไทบ้านบ่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ให้เพิ่น แต่ว่าพอดีว่าเพิ่นโฆษณาเนาะจ้าเนาะ อยู่ในโทรทัศน์จ้า แล้วทีนี้ เอ่อ สาวไทบ้านก็ได้ยินว่า ไมค์ ภิรมย์พรเป็นคน เฮ็ดประวัตินี้ เอาประวัติอยู่ เอ่อ จังหวัดเจ้าของมาเฮ็ดเป็นเรื่องราวของละครเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้คันผู้ใด เอ่อ ว่า มีประโยชน์หรือว่าถูกใจก็ขอให้กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอตัวไปไหว้พระก่อนเด้อจ้า